เรียนคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลผลการปฏิบัติงานที่คาดหวังเพื่อใช้ประเมินผลการปฏิบัติงาน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้อำนวยการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 3 ประจำปีงบประมาณ 2565 ครั้งที่ 2 1 เมษายน 256 ถึง 30 กันยายน 2565 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในฐานะชำนาญการพิเศษ นายรัฐธรรมนูญวาริน รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพลานชัย ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1. การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมวางแผน ดำเนินการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีจุดเน้นด้านความปลอดภัยของโรงเรียน มีการตรวจสอบสถานที่ อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้มีความปลอดภัย มีมาตรการในการดูแลป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามมาตรการอย่างเข้มข้น ส่งเสริมกิจกรรมลดความเครียดและสร้างสุขภาพที่ดีของผู้เรียน การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรเพื่อให้มีความทันสมัย และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของคณะครูผู้ปกครองและชุมชน ส่งเสริมโอกาสและการศึกษาแก่ผู้เรียน ส่งเสริมการเข้าเรียนของนักเรียนระดับปฐมวัย ประถมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 1 ส่งเสริมป้องกันแก้ปัญหา นักเรียนออกกลางคัน โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการออกเยี่ยมบ้าน การติดตามนักเรียนที่มีแนวโน้มจะออกกลางคัน และส่งเสริมให้คำปรึกษาแนะแนวการศึกษาต่อแก่นักเรียนที่จะจบการศึกษาต่อภาคบังคับ การศึกษากระบวนการการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน ใช้กระบวนการนิเทศกำกับติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนที่เน้นกระบวนการ Active Learning ส่งเสริมให้ครูออกแบบผลิตสื่อที่สอดคล้องกับธรรมชาติ ช่วงวัยและวุฒิภาวะของผู้เรียน ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนใช้ดิจิทัลและแพลตฟอร์มเพื่อการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาความรู้ทักษะได้อย่างเต็มศักยภาพ มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู แก้ปัญหาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และมีการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในอย่างเป็นระบบ การวิเคราะห์ปัญหาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาโดยการดำเนินการกระบวนการ PLC แก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา 1. มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ มีการจัดทำคู่มีการบริหารจัดการงาน4ฝ่าย มีการมอบหมายงาน4ฝ่ายอย่างชัดเจน 2. การบริหารจัดการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงคณะครูมอบหมายงานเป็นที่ปรึกษา สภานักเรียน มีกรรมการนักเรียนและเครือข่ายผู้ปกครอง 3. จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนประชุมผู้ปกครอง รวบรวมข้อมูลพื้นฐานนักเรียน วิเคราะห์ผู้เรียน ส่งเสริมแก้ปัญหา ดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านพลานชัย ใช้นวัตกรรมรูปแบบการบริหารแบบพลานชัยโมเดล ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา หน่วยงานอื่น และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการเรียนการสอนแก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียน สร้างคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดกับผู้เรียน ด้านการบริหารด้านการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพงานชุมชนและเครือข่าย เข้ารับการอบรมทางระบบออนไลน์ และร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อนำความรู้แก้ปัญหา และพัฒนาสถานศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง ตอนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา จากสภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในสภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลต่อวิถีชีวิตในสังคมเกิดเป็นวิถีชีวิตใหม่ ระบบการศึกษาจึงจำเป็นต้องพัฒนา การศึกษาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะเพียงอ่านออกเขียนได้คิดเป็น แต่สำหรับในศตวรรษที่ 21 ต้องมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะทางอารมณ์ได้แก่ทักษะด้านการคิด ทักษะความเข้าใจต่างวัฒนธรรม ห่างกระบวนทัศน์ ทักษะด้านความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และภาวะความเป็นผู้นำ ทักษะด้านการสื่อสารสารสนเทศ และการรู้เท่าทันสื่อ ทักษะด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ทักษะด้านอาชีพและทักษะการเรียนรู้ จากเหตุผลดังกล่าว ข้าพเจ้าในฐานะรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านพลานชัย มีความต้องการในการขับเคลื่อนรูปแบบการนิเทศแบบบูรณาการเชิงพื้นที่ และการนิเทศภายในโรงเรียน โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลเพราะจุดแข็งจุดอ่อน สภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการเพื่อสร้างรูปแบบการนิเทศ สร้างนวัตกรรมการบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างรูปแบบการนิเทศ ทดลองนวัตกรรมการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างรูปแบบการนิเทศ ประเมินผลการใช้นวัตกรรมเพื่อเสริมสร้างรูปแบบการนิเทศที่เหมาะสม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนในปีการศึกษา 2565 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆสูงขึ้น3% จากปีการศึกษา 2564 เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านพลาญชัยมีนวัตกรรมบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างรูปแบบการนิเทศแบบบูรณาการเชิงพื้นที่ และการนิเทศภายในโรงเรียน โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐานสำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูเป็นครูมืออาชีพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ